มาที่อเมริกาบ้างนะครับ ก็ยังคงเป็นการประชุมสมัชชาใหญ่ของสหประชาชาติ หรือว่า ยู เอ็น จี เอ ที่นครนิวยอร์ก ซึ่งก็ดำเนินต่อเนื่องไปตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะครับ ประธานาธิบดียูเครนโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ ขึ้นกล่าวยืนยันต่อที่ประชุม ยู เอ็น จี เอ นะครับ บอกว่ายูเครนจะไม่ยอมรับข้อเสนอของประเทศอื่น หากว่าไม่ได้ต้องการเป็นต้องการของยูเครนนะครับ เพื่อยุติสงครามกับรัสเซียที่ยืดเยื้อมานาน สามสิบเอ็ด เดือน พร้อมกับตั้งคำถามถึงความตั้งใจที่แท้จริงของจีนและบราซิลในการผลักดันการเจรจาสันติภาพกับกรุงมอสโก โดยประธานาธิบดีเซเลนสกี้ได้เรียกร้องให้ประเทศต่างๆสนับสนุนข้อเสนอของตนที่ให้ประชาคมโลกยอมรับเส้นแบ่งเขตแดนเดิมระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่นำมา ใช้ก่อนที่รัสเซียจะควบรวมแค
Nuclear power plant remains occupied by
ว้นไครเมียเมื่อปี สองพันสิบสี่
Russian forces.
และรุกราน
Unfortunately,
ยูเครนเมื่อปี
dealing with
สองพันยี่สิบสอง โดยปัจจุบันรัสเซียครอบครองดินแดนราว หนึ่งในห้าของยูเครนเอาไว้ได้แล้วนะครับ
Since Russia can't defeat our people's resistance, I want peace for my people, real peace and just peace. And I'm asking for your support from all nations of the world.
ครับประธานาธิบดีเซเลนสกี้กล่าวว่าเราต้องยึดมั่นต่อมติ
We do not
ของสหประชาชาติ
I ask the same of you,
และรับรองสิทธิ์ของบูรณภาพเหนือดินแดนและอธิปไตยของยูเครน
do not divide
ดังเช่นที่ยูเครนกระทำต่อประเทศอื่น และว่าเราต้องขับไล่กองทัพรัสเซียออกไปเราจะไม่มีวันยอมรับหากมีใครบนโลกที่เชื่อว่าอดีตอันโหดร้ายของยุคอาณานิคมซึ่งไม่เหมาะกับใครเลยในปัจจุบันจะสามารถนำมาใช้กับยูเครนได้
Once
ผู้นำยูเครนยังกล่าวถึงจีนบราซิลและประเทศอื่นๆนะครับที่พยายามผลักดันให้เกิดการเจรจาระหว่างยูเครนกับรัสเซียโดยตั้งคำถามถึงความตั้งใจที่แท้จริงของประเทศเหล่านั้นและประกาศว่าคุณจะไม่สามารถขยายอำนาจของตนเองบนความสูญเสียของยูเครน เซเลนสกี้กล่าวว่าหนึ่งในวิธีการที่รัสเซียนำมาใช้คือการโจมตีที่มุ่งเป้าไปที่โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของยูเครนนะครับรวมทั้งโรงงานผลิตไฟฟ้าและเครือข่ายแจกจ่ายพลังงานนี่คือสิ่งที่ประธานาธิบดีปูตินเตรียมไว้สำหรับฤดูหนาวนั่นคือการทรมานชาวยูเครนหลายล้านคนในการประชุมเดียวกันนี้นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนกล่าวขอให้ประเทศต่างๆร่วมสนับสนุนยูเครนที่กำลังต่อสู้เพื่อความอยู่รอดโดยบอกว่าหากประเทศต่างๆหยุดการสนับสนุนยูเครนยูเครนจะแพ้พ่ายในเวลาไม่นาน แต่ทางทูตรัสเซียประจำสหประชาชาติวาซิลีเบเนเบนเซียกล่าวว่ารัสเซียกำลังต่อสู้กับระบอบการปกครองของอาชญากรที่ยึดอำนาจในกรุงเคียฟและกำลังนำพาประชาชนสู่ภัยพิบัตินี่ไม่ใช่สงครามแย่งชิงดินแดนไม่ว่าศัตรูของเราจะกล่าวอ้างอย่างไรก็ตามแต่นี่คือการขัดขวางการยอมรับในสิทธิของพลเมืองนะครับนอกจากประธานาธิบดียูเครนแล้วผู้นำอีกหลายชาติก็ได้ขึ้นกล่าวต่อที่ประชุม ยู เอ็น จี เอ ในวันพุธด้วยนะครับรวมถึงประธานาธิบดีฝรั่งเศสเอ็มมานูเอลมาครองด้วยครับ